The Cup of Life บอลโลกของเรา นำเสนอโดย รถยนต์ซูซูกิ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ อะลีนามิน X Plus เสริมวิตามิน B1 วิตามิน B6 วิตามิน B12 ในผู้ที่ร่างกายอ่อนเพลีย บรรเทาอาการชาตามปลายมือปลายเท้า เนื่องจากขาดวิตามิน B1 ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ The Cup of Life บอลโลกของเราครับกับผม BeeLamsingh นะครับเราเจอกันแบบนี้เป็นประจำทุกวัน 18 นาฬิกาครับทาง BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกแล้วนี่คือภาพอะไรตัวเองจำได้กันไหมจ๊ะ ท่านผู้ชมครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์ครับฟุตบอลโลกปี 1930 เป็นการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลโลกนะครับแล้วมันเกี่ยวพันอะไรกับตอนที่แล้วที่เรานำมาเสนอนะครับตอนที่แล้วนั้นเรานำเสนอเรื่องราวของทีมชาติอิตาลีซึ่งเป็นแชมป์โลกได้ถึง2สมัยติดต่อกันเป็นชาติแรกในโลกนะครับที่ป้องกันแชมป์โลกได้นั่นก็คือปี 1934 ปี 1938 ครับจนกระทั่งพวกเขานั้นเดินทางไปเป็นแชมป์ที่สเปนนะครับในปี 1982 ในยุคที่ต้องบอกว่า เป็นยุคที่ถูกมองว่ายอดแย่สุดๆแล้วนะครับในตอนนั้นก่อนจะเข้าเพราะว่ามีคดีล้มบอลก่อนที่จะเป็นแชมป์อีกทีนึงนั่นก็คือปี 2006 นะครับก็มีประเด็นของการล้มบอลเช่นเดียวกัน แต่หลังจากที่เราได้ติดตามอิตาลีทั้ง4แชมป์แล้วนะครับเป็นทีมแรกเป็นชาติแรกที่ป้องกันแชมป์โลกได้เรามาพูดถึงทีมแรกที่เป็นแชมป์โลกครับนั่นคือทีมชาติอุรุกวัยและเป็นทีมแรกเหมือนกันนะครับที่ลงแข่งขัน2ครั้งแล้วได้แชมป์ทั้ง2ที เริ่มต้นแบบนี้แล้วถือว่าเป็นการย้อนตำนานตั้งแต่ครั้งที่1เลยนะครับสำหรับฟุตบอลโลกในฉบับนี้นะครับฟุตบอลโลกปี 1930 เกิดขึ้นบนแผ่นดินอเมริกาใต้ครับที่ประเทศอุรุกวัยพวกเขากำลังยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรชมพู ตอนนั้นเลยนะครับโห leader พร้อมเลย เจ็บเหลือเกินตอนนั้นเนี่ยกำลังมาแรงเลยครับเพราะว่าอุรุกวัยนั้นเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกได้ถึง2สมัยติดต่อกันนะครับแน่นอนที่สุดเขาก็เลยนำดาวนะครับมาติดที่หน้าอกว่าเหมือนกับพวกเขาเป็นแชมป์4สมัยที่เราเห็นเหมือนในปัจจุบันจริงๆแล้วมันเป็นโอลิมปิก2นะครับแล้วก็เป็น World Cup อีก2ครั้งนะครับตอนนั้นเนี่ยพวกเขาเป็นแชมป์ฟุตบอลโอลิมปิก2สมัยครับปี 1924 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ปี 1928 ที่อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับตอนนั้นชาติในยุโรปรู้สึกผิดหวังครับที่ฟีฟ่าหรือว่าสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติเนี่ยได้ choice แล้วก็เลือกไปที่อุรุกวัยเหตุผลก็คือในตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจต่างๆในยุโรปก็ยังถือว่าตกต่ำพอสมควรและอุรุกวัยประกาศเลยครับบอกว่า ต่อให้คุณเนี่ยไม่มีเงินนะครับคุณนั่งเรือมาเลยครับนั่งเรือจากอุรุพงษ์มุ่งหน้าสู่อุรุกวัยพวกเราก็พร้อมที่จะจ่ายเงินให้นะครับปรากฏว่ามี4ทีมครับจากทวีปยุโรปเดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้นะครับแล้วก็ที่เหลือผสมผสานกันมาจนแข่งขันกันได้นะครับมีการซ้อมฟุตบอลกันบนเรือครับโอ้โหตอนลอยเรือไม่ได้ก็ลอยเรือลินลำมาตามชายคลองแล้วก็ค่อยๆมากันนะครับแล้วก็มาประสบพบเจอที่แดนของลาตินอเมริกานะครับ4ชาติของยุโรปที่เดินทางมาทำการแข่งขันในครั้งนั้นนะครับก็ประกอบด้วยทีมชาติเบลเยียมนะครับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับทีมชาติโรมาเนียแล้วก็ยูโกสลาเวียนะครับน่าสนใจครับท่านผู้ชมครับการแข่งขันในครั้งนั้นเกิดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 30 กรกฎาคม 1930 มีทั้งหมด 13 ประเทศนะครับหลายชาติยุโรปอย่างที่บอกครับปฏิเสธที่จะ ไม่ไปแต่หนึ่งในนั้นนี่น่าสนใจมากครับก็คือคอนสแตนติน ลาดูเลสคูนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการทีมชาติโรมาเนียแกคุมทีมนะครับแต่ถึงเวลาครับนัดชิงชนะเลิศเนี่ยแกไปเป็นไลแมนด้วยนะครับโอ้โหตอนนั้นเนี่ยถือว่าสังขยามากสำหรับศึกฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็เรือครับที่ชื่อ SS Conte ซึ่งไม่ได้เป็นอะไรกับอันโตนิโอนะครับ SS Conte Word นะครับจอดรับบอร์ดบริหารของฟีฟ่าณท่าเรือวิลฟองเซ่ซูแมร์นะครับทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองที่เล็กที่สุดในโลกเมืองหนึ่งก็คือเมืองนีสที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับออกมาพร้อมกับทีมชาติฝรั่งเศสทีมชาติเบลเยียมแล้วก็โรมาเนียแล้วก็แวะรับทีมชาติบราซิลครับที่ริโอเดจาเนโรส่วนยูโกสลาเวียเนี่ยมีตังครับเช่าเรือมาเองทั้งลำเลยนะครับนี่คือเหตุผลของการเดินทางในครั้งนี้แล้วที่น่าสนใจนะครับก็คือกษัตริย์ของเบลเยียมในยุคนั้น ทรง พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลยครับว่าให้นักฟุตบอลในทีมชุดนั้นเนี่ยหยุดการทำงานไปเลยเดือนหนึ่งนะฮะแล้วก็หยุดไปเลย2เดือนไปเตะบอลโลกหน่อยนะครับเขาว่ากันว่าพระองค์นั้น มีส่วนในการผลักดันและมีส่วนในการจัดตัวด้วยเท็จจริงเป็นอย่างไรก็นี่คือเรื่องราวที่มานำเสนอกันนะครับสำหรับฟุตบอลโลกในครั้งนั้นถือว่ารุงรังมากเลยครับแล้วแมตช์เปิดสนามเนี่ยนะครับปรากฏว่าไม่ใช่เจ้าภาพอุรุกวัยที่เป็นฝ่ายลงสนามนะครับแมตช์เปิดสนามเนี่ยเขาเลือกทีมชาติฝรั่งเศสลงเปิดสนามนะครับกับทีมชาติเม็กซิโกเกมประวัติศาสตร์เกิดขึ้นในวันที่ 13 กรกฎาคมนะครับฝรั่งเศสนั้นเอาชนะทีมชาติเม็กซิโกไป 4-1 จริงๆจะต้องเล่นที่เอสตาดิโอเซนเตนาริโอนะครับสร้างขึ้นมามีความจุถึง 90,000 ที่นั่งแต่ปรากฏว่าเสร็จไม่ทันครับต้องไปเล่นที่อื่นโอ้ดีๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็บันทึกได้ว่าลูเซียงโรรองครับคือนักฟุตบอลคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ทำประตูแรกในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับในนาทีที่ 19 แล้วก็ฝรั่งเศสชนะไป 4-1 นะครับนี่คือปฐมบทของฟุตบอลโลกที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นนะครับสุดท้ายแล้วมีเรื่องราวต่างๆมากมายในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับแต่ว่าไฮไลท์สำคัญนั่นก็คือนัดชิงครับนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกครั้งนี้เป็นการโคจรมาเจอกันระหว่างทีมชาติอุรุกวัยเจ้าภาพนะครับเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินาว่ากันว่าในยุคนั้นครับทีมที่จะปราบอุรุกวัยได้ นะครับนั่นก็คืออาร์เจนตินานั่นเองแต่น่าแปลกที่อาร์เจนตินานั้น เจอกับอุรุกวัยใน final ทีไรมีปัญหาทุกทีก่อนการแข่งขันนัดนี้นะครับในการแข่งขันจริงจะเริ่มต้นขึ้นนะครับในรอบแรกเนี่ยอาร์เจนตินาไม่มีกัปตันทีมนะครับกัปตันทีมของพวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางมาแข่งขันได้นะครับนั่นก็คือมานูเอลเฟเรรานะครับพลาดเกมรอบแบ่งกลุ่มเพราะว่าต้องกลับบ้านครับไปสอบกฎหมายนะครับที่มหาวิทยาลัยคนที่มาตอนนั้นที่โด่งดังแทนเขาก็คือเกยโมสตาบิเล่นะครับซึ่งยิงแฮตทริกได้ด้วยนะครับในฟุตบอลโลกนะครับปรากฏว่าการดวลกันในนัดชิงชนะเลิศนี่น่าสนใจครับผู้ตัดสินในนัดชิงชนะเลิศวันนั้นก็คือชองเลกานุสครับจากประเทศเบลเยียมได้รับมอบหมายทำหน้าที่นี้นะครับซึ่งต่อมาเนี่ยตัวเขาได้ออกหนังสือนะครับชื่อว่า Whistling in the World เขาระบุเอาไว้ในนั้นครับท่านผู้ชมครับว่า ก่อนแข่งขันเขาได้ถูกขู่ จากฝั่งอุรุกวัยแล้วก็อาร์เจนตินาถูกขู่จากทั้งสองฝั่งเลยครับว่า ให้ตัดสินให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วฝ่ายจัดการแข่งขันถามตัวเขาครับว่าต้องการอะไรเป็นพิเศษไหมก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นเขาบอกว่าสิ่งที่ต้องการขอ2อย่างครับ 1. รถที่ออกตัวได้เร็วที่สุดจากสนาม และ 2. เรือที่ออกตัวเร็วที่สุดจากฝั่งครับก็คือพูดง่ายๆก็แกกลัวตายครับนั่นเองแต่ว่าก็ถือว่าเหี้ยมหาญศึกทีเดียวครับที่รับหน้าที่ลงทำการตัดสินในนัดชิงชนะเลิศเกมนี้นะครับปี 1930 นะครับซึ่งอาร์เจนตินานั้นดวลกับอุรุกวัยนะครับน่าสนใจอย่างที่สุดครับประเด็นหนึ่งที่ได้รับการศึกษามาจนถึงทุกวันนี้นะครับท่ามกลางแฟนบอลที่ดูนั้นใน 93,000 คน ทั้งสองทีมเนี่ยชนะคู่ต่อสู้มาในรอบตัดเชือกสกอร์เดียวกันก็คือ 6-1 นะครับประเด็นก็คือเนื่องจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีลูกฟุตบอลของตัวเองและตกลงกันไม่ได้ครับปรากฏว่าก็ต้องใช้ลูกฟุตบอลคนละฝั่ง ครึ่งแรกใช้ฝั่งอาร์เจนตินาครึ่งหลังใช้ฝั่งของอุรุกวัยนะครับครึ่งแรกเนี่ยใช้ลูกฟุตบอลของอาร์เจนตินาก็คือเตียนโต้นะครับแล้วอาร์เจนตินานำ 2-1 ครึ่งหลังใช้ทีโมเดลนะครับซึ่งเป็นลูกฟุตบอลของอุรุกวัยอุรุกวัยซัดคืน 3 ประตูเลยครับปรากฏว่าอุรุกวัยก็เลยเป็นแชมเปี้ยนในครั้งนั้นนะครับถือว่าเป็นเรื่องชัยชนะที่ยอดเยี่ยมแล้วก็กลายเป็นแชมป์แรกนะครับในประวัติศาสตร์นะครับสิ่งหนึ่งใน การเกิดขึ้นในวันนั้นนะครับแฟนฟุตบอลของอาร์เจนตินาครับยกพลมาจากบูโนสไอเรสกันแบบเต็มที่เลยนะครับมากันเต็มที่นะครับเรือในครั้งนั้นเนี่ยชื่อเรือนะครับว่า Victoria or Muerte นะครับแปลออกมาเป็นภาษาไทยก็คือชัยชนะหรือความตายนะครับ นั่งเรือมา10ลำ มีคนมาเขาจากรายงานนะครับแล้วก็บันทึกประวัติศาสตร์มากันเนี่ยเป็นกุลุตเลยนะครับนับเป็นหมื่นคนหลายคนไม่ได้เข้าไปชมการแข่งขันเนื่องจากว่าไม่มีตั๋วแต่ว่ามาให้กำลังใจทีมของตัวเองนะครับถือว่าเป็นฟุตบอลครั้งประวัติศาสตร์ที่โลกใบนี้ไม่มีวันลืมนะครับว่ากันว่าอุรุกวัยเนี่ยฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่นะครับพวกเขาได้รับอิทธิพลในชัยชนะในครั้งนี้นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่อุรุกวัยไม่เคยกลัวใครครับนั่นก็คือเรื่องของหัวใจเขาบอกว่าคนอุรุกวัยเนี่ยจะไม่เป็นโรคหัวใจครับถ้าดูฟุตบอลนะครับแล้วพวกเขาเป็นเหรียญทองโอลิมปิกถึง2สมัยแล้วก็ได้แชมป์สำเร็จนะครับด้วยชัยชนะ4-2 นี่คือบทบันทึกครับว่าพวกเขาคือทีมแรกในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ที่ได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับในเดือนกรกฎาคมปี 1930 ครับอุรุกวัยคว้าแชมป์โลกได้สำเร็จในครั้งแรกซึ่งครั้งนั้นหลายต่อหลายชาติครับที่เดินทางมาแข่งขันในแผ่นดินลาตินอเมริกาไม่ยอมมา แต่ว่าอุรุกวัยนั้นก็เอาคืนครับเมื่อพวกเขาถูกเชิญให้ไปแข่งขันฟุตบอลโลกที่อิตาลีแล้วก็ฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศสอุรุกวัยตัดสินใจครับปฏิเสธที่จะเข้าร่วมการแข่งขันนะครับเท่ากับว่าอุรุกวัยนั้นห่างหายไปจากฟุตบอลโลกอย่างน่าตกใจพื้นที่ประวัติศาสตร์ตรงนั้นนั่นก็เพราะว่าพวกเขาเอาคืนชาติจากยุโรปนั่นเองครับและเมื่อเข้าสู่เหตุการณ์ในลำดับสำคัญนะครับนั่นก็คือช่วงของสงครามโลกช่วงของสงครามโลกเนี่ยเกิดขึ้นทำให้ฟุตบอลโลกนั้นไม่สามารถจัดได้ตามกำหนดนะครับนั่นก็คือปี 1942 แล้วก็ 1946 อย่างที่เคยเรียนไว้ครับว่ากันว่านะครับว่ากันว่าถ้าหากมีการจัดการแข่งขันครับอาร์เจนตินาจะเป็นแชมป์ทั้ง2ครั้งเป็นจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆต้องหยุดไปแล้วถ้าแข่งกันเนี่ย มันจะแข่งขันกันที่เบอร์ลินนะครับเยอรมันในปี 1942 ก็ไม่ต้องครับคาดว่าเหตุการณ์ครั้งนั้น มันอาจจะเป็นลักษณะเดียวกับที่อิตาลีเป็นเจ้าภาพปี 1934 ก็เป็นได้ครับเมื่อฟุตบอลโลกนั้นต้องหยุดยาวๆหยุดพักไปครับ กลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งก็คือปี 1950 ที่ประเทศบราซิลเป็นเจ้าภาพนะครับแน่นอนที่สุดครับบราซิลหมายมั่นปั้นมือนะครับพวกเขาไม่เคยใกล้เคียงเลยกับคำว่าแชมเปี้ยนนะครับแล้วก็เข้าสู่เวทีการแข่งขันในครั้งนั้นเป็นฟุตบอลโลกครั้งแรกด้วย ที่ไม่มีนัดชิงชนะเลิศนะครับจะใช้การแบ่งกลุ่มนั้นลงสนามทำการแข่งขันแล้วเก็บคะแนนไปแต่สุดท้ายแล้วนะครับคู่ชิงชนะเลิศในครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็คือเกมรอบแรกเหมือนกับรอบแบ่งกลุ่มรอบสุดท้ายนะครับ เหมือนกับการแข่งขันนัดชิงเลยเพราะทีมที่ดีที่สุดในตอนนั้นก็คือบราซิลได้ดวลกับทีมชาติอุรุกวัยที่สนามมาราคาน่าหรือว่ามานาคันยังที่คนที่นั่นเรียกนั่นเองนะครับก่อนการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศจะเริ่มต้นขึ้นนะครับสื่อมวลชนของบราซิลได้ตีข่าวว่าพวกเขาเนี่ยได้เป็นแชมป์โลกอย่างแน่นอนนะครับตอนนั้นเนี่ยในรอบ Final Four นะครับมีอยู่ 4 ทีมที่ผ่านเข้ามานะครับก็ประกอบไปด้วยทีมชาติสวีเดนนะครับทีมชาติสเปนทีมชาติบราซิลแล้วก็ทีมชาติอุรุกวัยนะครับในตอนนั้นเนี่ยนะครับนัดชิงชนะเลิศบราซิลนั้นมี 4 คะแนนนะครับจากชัยชนะมา 2 นัดพวกเขาชนะสวีเดนมา 7-1 แล้วก็ชนะสเปนมา 6-1 นะครับส่วนอุรุกวัยเนี่ยมี 3 คะแนนครับเพราะว่าเสมอกับสเปน 2-2 แล้วก็บทชนะสวีเดนมา 3-2 ดังนั้นครับพวกเขาต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นจึงจะเป็นแชมป์นะครับว่ากันว่าในตอนนั้นเนี่ยทีมชาติบราซิลกลายเป็นเครื่องมือของนักการเมืองในประเทศใช้เวทีหาเสียงกันมาเลยนะพี่น้อง บราซิลมาแล้ว <laughs> ครับโอ้โหตะโกนกันลั่นเลยนะครับแน่จริงมาเดียวกันมาแล้วจอดไม่ใช่ครับนั่นมันโอตีนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในยุค 50 นะครับสนามแห่งนี้ครับมาราคาน่าเป็นสนามที่ยิ่งใหญ่มากครับวันนั้นว่ากันว่ามีคนมากถึง 200,000 คนครับเข้าไปชมการแข่งขันแล้วก็ทุกคนมั่นใจเหลือเกินครับว่าทีมชาติบราซิลนั้นจะครองแชมป์โลกได้สำเร็จแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันกลับมาเป็นตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงนะครับบราซิลในวันนั้นนะครับออกนำไปก่อนจากฟริอาซ่านะครับในนาทีที่ 47 แล้วทุกคนคิดว่ามันจะเป็นของพวกเขาอย่างแน่นอนนะครับแฟนบอลหลายคนในตอนนั้นเนี่ยลักลอบเข้าสนามมาแบบผิดกฎนะครับปีนเข้ามามั่งอะไรเข้ามามั่งนะครับ จริงๆแล้วสนามเนี่ยจะจุได้ 173,850 คนแต่เขาบอกว่าวันนั้นชามอ่างยักษ์อย่างมาราคาน่าเนี่ยมีคนมากถึง 220,000 คนนะครับที่เข้าไปดู มาหลังจากที่บราซิลขึ้นนำแล้วโดนอุรุกวัยครับยิงคืน 2 ลูกจากฮวนสเกียฟิโนนะครับแล้วก็ชื่อที่เราได้ยินกันมาตลอดในทุกเทศกาลของฟุตบอลโลกนั่นคือกิเกียนะครับก็เลยทำให้อุรุกวัยนั้นเป็นแชมป์โลกสมัยที่2นะครับน่าสนใจมากเลยครับท่านผู้ชมครับผมเคยมีโอกาสไปที่สนามมาราคาน่าเนี่ยในชีวิตนี้นะครับในการไปทำข่าวแล้วก็ชมเกมนัดชิงชนะเลิศเหรียญทองโอลิมปิกเกมนะครับเมื่อปี 2016 ที่ผ่านมาครับ วันนั้นเนี่ยสนามมาราคาน่าได้เปลี่ยนโฉมไปแล้วนะครับก็คือจากเดิมที่จุได้ 200,000 กว่าคนเนี่ย ลดเหลือ 80,000 แต่ 80,000 ท่านลองคิดดูครับว่าคนเฮพร้อมกันหลังที่บราซิลยิงจุดโทษลูกสุดท้ายตรงตะข่ายจากเนย์มาร์จูเนียร์ คนเฮพร้อมกันเนี่ย 80,000 กว่าคนนะครับโอ้โหแล้วเสียงเฮเนี่ยผมไม่เคยได้ยินเสียงเฮอะไรที่มันช่างยาวนานขนาดนั้น แล้วเป็นชัยชนะอันสุดแสนปลื้มปิติของบราซิลครับเพราะว่าพวกเขานั้นในประวัติศาสตร์ไม่เคยได้เหรียญทองโอลิมปิกเกมจากฟุตบอลเลยแม้แต่เหรียญเดียวผมมีโอกาสอยู่ในสนามวันนั้นแล้วถ้าณเวลาที่กำลังฉลองครับผม นั่งอยู่นั้นแล้วผมคิดตามในวันนั้นเลยนะครับจนกระทั่งมาคิดได้อีกทีถึงวันนี้ว่า ลองมโนภาพกลับไป ในนัดชิงชนะเลิศเมื่อปี 1950 เนี่ย แล้วคน 200,000 กว่าคน ร้องไห้ขึ้นมาพร้อมกัน เอาสัก1 ใน 4 ก็คือ 50,000 คน และเขาว่ากันว่าวันนั้นเนี่ยคนร้องไห้เป็นแสนคนพร้อมกันนะครับสำหรับบราซิลกับการพ่ายแพ้ที่เหลือเชื่อครับ เขาเรียกว่าเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยถูกนำไปทิ้งไปอะไรกันโดยที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดโศกนาฏกรรมจากผลการแข่งขันครั้งนั้นนะครับแล้วว่ากันว่าบราซิลได้รับการนิยมชมชอบเรื่องของฟุตบอลมากมายนับตั้งแต่ช่วงเวลานั้นเป็นต้นมาแม้ว่าทีมนั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จก็ตามนะครับในปี 1950 แต่พวกเขานั้นก็ เขาเรียกว่าเป็นปฐมบทความพ่ายแพ้ก่อนแล้วหลังจากนั้นครับพวกเขาเดินหน้าสู่ชัยชนะกลายเป็นทีมที่ครองแชมป์โลกได้มากที่สุดณเวลานี้นะครับครองแชมป์โลกได้ 5 สมัย เลยทีเดียวนะฮะก็ในยุคเปเล่ 3 ครั้ง ในยุคของโรมาริโอกับเบเบโตแล้วก็ในยุคของ 3R อย่างที่เรานำเสนอไปแล้วนะครับแน่นอนที่สุดครับนี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ในตรงข้ามนะครับความพ่ายแพ้ของบราซิลก็คือความพ่ายแพ้แต่ชัยชนะของอุรุกวัยเนี่ยยิ่งใหญ่มากครับถ้าเราจะบอกว่าอิตาลีนั้นเป็นชาติแรกที่ป้องกันแชมป์โลกได้ อุรุกวัยก็เช่นเดียวกันครับเป็นทีมที่ลงทำการแข่งขันบอลโลก 2 ครั้งได้แชมป์ทั้ง 2 ครานะครับนั่นก็คือปี 1930 ที่เป็นเจ้าภาพและการไปหักหน้าเจ้าภาพอย่างบราซิลถึงมาราคาน่าได้สำเร็จนะครับนี่คือสุดยอด 2 ทีมซึ่งอยู่ในยุคต้นนะครับปี 1930 กับปี 1950 คืออุรุกวัยปี 1934 กับปี 1938 คืออิตาลีครับแต่หลังจากนั้นครับหลังจากที่อุรุกวัยเป็นแชมป์พวกเขาก็ไม่เคยเฉียดเข้าใกล้ความสำเร็จอีกเลยครับและฟุตบอลโลกน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับฟุตบอลโลกนั้นได้กลับไปแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งบนแผ่นดินยุโรปแล้วกลายเป็น สิ่งหนึ่งที่อยู่ในตำนานตลอดกาลครับนั่นก็คือ ทีมที่ดีที่สุดกลับพ่ายแพ้ทีมที่มองแล้วอ่อนกว่าต่ำชั้นกว่าแต่น่าสนใจว่าพวกเขามีระบบที่ดีกว่านั่นคืออินซีเล็กเยอรมันตะวันตกผู้กลับมาจากความบอบช้ำในสงครามโลกซึ่งท่านจะพลาดไม่ได้ในวันพรุ่งนี้กับที่นี่ครับ The Cup of Life บอลโลกของเรากับผม BeeLamsingh วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะจ๊ะตัวเองขนลุกไปหมดเลยสวัสดีครับ บอลโลกของเรานำเสนอโดย อะลินามีน X Plus เสริมวิตามิน B1 วิตามิน B6 วิตามิน B12 ในผู้ที่ร่างกายอ่อนเพลีย บรรเทาอาการชาตามปลายมือปลายเท้า เนื่องจากขาดวิตามิน B1